โอเค สวัสดีครับ พี่น้องทุกท่าน FC ทุกคนครับผม วันนี้อยู่กับสีแดงอาราอารามกันเลยทีเดียวฮะ ชุดนี้ สีแดงทั้งหนัง สีแดงทั้งไฟฮะ โอเคนะครับ วันนี้เริ่มจากด้านหลังก่อนละกัน โอเคเลย Power กาเทียนะฮะ ชุดนี้ ชุดตู้ฟาดนิสสัน Navara NP 300ฮะ กาเทียตัวเก่งนะครับ 460 ทำหน้าที่ขับแผงหลัง 8644 นะฮะ 8644 ครับ สำรองไฟด้วย KX 1 ล้านไมโครฮะ ไฟอิ่มๆ แน่นๆกันไป กาเทียตัวใหญ่ขับ sub 12 นิ้วนะฮะ นี่ครับ เป็นโครงสีแม่เหล็ก 182 ก้อนนะครับ นี่ครับ ใหญ่ๆนะฮะ ในตู้ฟาดครับผม นี่ครับ PM 7 band นะครับ ปรับปรุงสัญญาณเสียงทุกช่วงความถี่ฮะ Platinum X นะครับ นี่เลยนะครับ สวยๆ งานดีๆ หุ้มหนังสีแดงนะครับ ตัดด้วยดำนะฮะ ขอ power อีกตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวให้ช่างเบิร์ตเอา power มาอีกตัวหนึ่งฮะทำหน้าที่นะครับ power ตัวสุดท้ายนะฮะ ตัวที่ 3 ไม่ต้องแกะครับ เอามาเลยฮะ เอามาเลย นี่ฮะ นี่ฮะ power อีกตัวหนึ่งฮะ อยู่ในชุดเดียวกันนะครับทำหน้าที่ขับแผงประตูหน้านะฮะ ตัวนี้ฮะ เป็น4 Channel นะฮะ 460 นะฮะ ตัวนี้ฮะ ขับแผงประตูคู่หน้า 6844 นะครับ หรือที่เรียกว่า 8644 นะครับ 8644 ครับ หุ้มหนังเป็นสีแดงในเม็ด 8 นิ้วนะฮะ หุ้มหนังเป็นสีดำในเม็ด 6 นิ้วและ 4 นิ้วฮะ หนังดำแดงนะครับ สวยๆ ตู้ก็เป็นไฟ RGB แบบเปลี่ยนสีได้นะฮะ แต่อันนี้เราแช่ไว้ที่ไฟสีแดงนะครับ เราแช่ไว้ที่ไฟสีแดงให้ดูว่าจะได้เข้าธีมกันนะครับ แต่ไฟยังคงปรับได้ เดี๋ยวให้ช่างปรับให้ดูฮะ โอเค ไฟยังคงปรับได้ฮะ ทุกสีทุกสีฮะ กดแบบเลื่อนเลยครับ ออโต้เลยได้ฮะ เนี่ยฮะ เรียบร้อยฮะ สวยๆแบบนี้ฮะ ใครสนใจจัดชุดโปรโมชั่นดีๆ ชุดนี้ 29,900 บาท นิสสัน Navara NP 300 ครับผม รีวิวก่อนติดตั้งวันนี้นะครับนะฝากไว้ด้วยครับใครสนใจชุดนี้นะฮะ inbox ได้เลยนะฮะก่อนปีใหม่เอาไว้ตึงๆกันครับ นะครับ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์รวมถึง YouTube Studio นะครับและแพลตฟอร์มใหม่ TikTok ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านขอบคุณพี่น้องทุกคนครับลาไปก่อนสวัสดีครับ Navara กำลังอัปเดตงานนะครับ ส่วนอีกคันหนึ่ง Mazda 3นะฮะกำลังเร่งงานอยู่ฮะ สำหรับวันนี้หลายคันเลยนะครับ ส่วนรถตู้นะครับคอมพิวเตอร์ก็กำลัง เร่งงานให้อยู่นะครับ ในส่วนของร รถตู้ ลำโพงด้านบนติดตั้งแล้วนะครับ Power Amp กำลังเซตระบบนะฮะ ส่วนไมค์ลอยนะครับ พร้อมกับหน้าจอ Android นะครับ ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะฮะ อันนี้เป็น preamp นะครับ เป็นแบบ pre ไมค์นะฮะจาก Formula X นะครับ ตอนนี้ครับกล้องบันทึกหน้าและกล้องหลังในรถตู้นะฮะ วันนี้งานตึงๆกันไปฮะ เดี๋ยวจะอัปเดตทีละคันให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ อัปเดตเพียงเท่านี้ก่อนครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ โอเคครับ หลังจากที่เรา installation เรียบร้อยแล้วนะครับ add on อุปกรณ์ไปในตัวรถเรียบร้อยทำการเช็ค 4 step นะฮะ step แรกครับเช็คเฟสฮะ โอเคครับ ฝั่งนี้เรียบร้อยฮะ คันนี้เลือกเป็นแดงดำเลยฮะ ไฟสีแดงครับ เช็ค 8 นิ้วผ่านนะครับ 6 นิ้วผ่านฮะ tweeter 4 นิ้วผ่านไปเลยฮะ จริงๆแล้วเราเช็คไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ นี่ทำการเช็คเพื่อให้ลูกค้ามีความมั่นใจนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาจะได้ไป step ต่อไปนะฮะ ตอนนี้ทำการ 4 step นะฮะ คันนี้เลือกเป็นแดงดำไฟสีแดงฮะเชื่อไหมครับว่าคันหน้าก็เช่นเดียวกันนะฮะ แหมอะไรจะเหมาะเจาะรถเป็นสีขาวเหมือนกันด้วยนะฮะ เลือกหุ้มหนังเป็นสีแดงดำ นะครับ พร้อมกับใช้ไฟสีแดงเหมือนกันเลยนะฮะ step ที่ 1 ผ่านไปครับ ต่อมา step ที่ 2 เช็ค sound light ฮะ เดี๋ยวขอปิดเปิดไฟทุกจุดฮะช่าง ปิดไฟนะครับ เราจะเห็นว่าไฟทุกจุดถูกปิดนะฮะ เรียบร้อยฮะ เปิดไฟฮะ ไฟประตูติดนะครับ ทุกวงนะฮะ เรียบร้อย ต่อไปเช็ค sound wiring ฮะ พร้อมกับเช็ค sound system ในตัวเลยนะฮะ sound wiring ฮะ งานเก็บสายเรียบร้อยครับเนียนแบบนี้ฮะ ดูฝั่งนี้ฮะ นี่ครับ งานเข้าสายเรียบร้อยฮะ preamp 7 band นะครับ พร้อมกับเพิ่มบลูทูธนะครับ หลัง pre ไปด้วยนะฮะ เครื่องเล่นเดิมนะฮะ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ฮะ installation ในส่วนของกระบอกฟิวส์นะฮะ จะเห็นว่ากระบอกฟิวส์ตัวนี้เป็น กระบอกฟิวส์2ชุดนะฮะ A1 A2 และ A3 บ่งบอกถึง power amp นะครับ มี 3 ตัวในระบบนะฮะ อาจจะคับแคบหน่อยวันนี้งานหลายคันเลยนะครับ power amp ตัวนี้คือตัวที่1นะฮะ เดี๋ยวมีสติ๊กเกอร์ติดให้หน่อยฮะ ตัวที่2นะครับ ขับแผงหลังนะครับ ตัวที่3นะครับ ขับ sub 12 นิ้วนะฮะ โครงหล่อ180นะฮะ ตัวนี้ฮะ Preamp ไว้ตำแหน่งนี้เลยนะครับ แผงประตูข้างนี้นะฮะดังทุกดอกฮะ8 นิ้วดัง 6 นิ้วดังครับ 4 นิ้วดังนะครับ โอเค 8 นิ้วฝั่งนี้ดังครับ6 นิ้วดังครับ4 นิ้วดังครบครับ นิ้วดังนะครับเรียบร้อยฮะ เห็นหน้าดอกลำโพงทำงานอยู่ไหมครับ หน้าดอกลำโพงทำงานอยู่นะฮะ เรียบร้อยฮะ โอเคเดี๋ยวมาส่งงานกันครับ ตอนนี้ช่างจะติดสติกเกอร์นะฮะ เพื่อบอกถึง power amp ว่าตัวที่เท่าไหร่นะฮะในระบบ เผื่อมีปัญหาจะได้เช็คได้ง่ายเลยนะฮะไฟที่เข้าคาปานะครับนี่ฮะเรียบร้อยนะฮะแบบนี้ อันนี้ฮะตัวที่1นะครับ เวลามีปัญหาจะได้เช็คง่ายๆครับ ตำแหน่งของตัวที่2ฮะ และตัวที่3นะครับ โอเคเดี๋ยวมาส่งงานนะครับ โอเคส่งงานแล้วครับผม แค่นี้ครับ FC อุดรธานีฮะ Navara ฮะมาดูกันครับรถก็หล่อเครื่องเสียงก็ดังดีฮะ คันนี้รับ switching ไปเล่นด้วยฮะ1ตัวฮะ ดูกระบอกฟิวนะฮะ ทำการเก็บสายอย่างดีฮะ นี่ครับกระดูกงูรัดด้วยท่อหดนะครับ บ่งบอกความ power amp ตัวที่1 2และ3นะฮะเช็คง่ายๆเวลาไปเล่นนะฮะ โอเค มาดูกันครับ ชุดนี้ 29,900 บาทครับ เลือกหุ้มหนังเป็นสีดำแดงครับ เลือกใช้ไฟเป็นสีแดงล้วนนะฮะ เน้นงานสวยเสียงดีฮะ ไฟในตู้เปลี่ยนสีได้นะฮะ เดี๋ยวขอขึ้นไปดูหน่อยฮะ งานสวยเสียงดีอีกแล้วครับผม เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ทั้งชุดจากกาเทียนะฮะ งานเกาหลีกันหน่อยฮะ กาเทียตัวนี้ครับตัวเก่ง 460.4 ฮะ ทำหน้าที่ขับแผงประตูซ้ายและขวา 8644 นะฮะ สีดำแดงครับเลือกใช้ไฟเป็นสีแดงล้วนฮะ ปรับปรุงสัญญาณเสียงด้วย PM 7 band พร้อมบลูทูธหลัง pre ฮะ เป็น PM 7 band นะครับ เครื่องเล่นเดิมนะฮะ แผงหลัง 8644 นะครับ ใช้ Power Amp Cartier 460 นี่หนึ่งตัวฮะทำหน้าที่ขับแผงหลังทั้งชุดฮะ สำรองไฟด้วย KX 1 ล้านไมโครฮะ Power Amp ตัวใหญ่ Cartier นะครับ 2005.1 ฮะทำหน้าที่ขับ 10 นิ้ว เป็น 10 นิ้วโครงสีนะฮะ 180 แม่เหล็ก 2 ก้อนฮะ อยู่หน้าลำโพงฮะ ตึงๆกันไปนะครับ เล่นยาวๆ สบายๆครับคันนี้มี switching ด้วยนะฮะครบสูตรเลย โอเค เดี๋ยวมาดูต่อฝั่งขวามือฮะ Navara ฮะมา ดูฝั่งขวากันบ้างครับ เริ่มที่แผงประตูเลย สีดำแดงนะครับยงคง ความเป็นอมตะนะฮะดำแดงดำแดงฮะ อันนี้เราเปิดผ่านบลูทูธนะครับ เปิดผ่านบลูทูธเป็นไงฮะ นี่ครับ เรามี iPad วางไว้เลยนะฮะ สำหรับใครที่มีความสนใจนะครับอยากติดตั้งชุดแบบนี้สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะฮะ ในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์รวมถึง YouTube Studio ฮะ สำหรับคลิปนี้นะฝากไว้เพียงเท่านี้ฮะเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ